สวัสดีค่ะ FC ที่รักทั้งสี่ภาค ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างประเทศค่ะ วันนี้ช่องนิดวีแฟมิลี่ก็มีสาระดีๆ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ มาฝาก FC ทุกท่านค่ะ หากท่านใดจะปลูกบ้านใหม่ ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร และต้องเตรียมอะไรบ้าง ไปฟังเชฟยันพูดกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
วันนี้นะครับก็มีข่าวนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการสร้างบ้านครับท่านผู้ชม การสร้างบ้านนะครับ ผมก็ไม่เคยสร้างบ้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปขอบ้านเลขที่นะครับเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนาะไปขอบ้านเลขที่ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำไปจากคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คือ หนึ่งรูปถ่ายนะครับ สามถึงสี่ ใบนะครับ ห้องน้ำนะครับ สองสามรูปนะครับ หลายๆมุมเนาะแล้วก็รูปบ้านนะครับ รูปบ้านลักษณะโน้นลักษณะนี้รวมๆกันไปก็ประมาณสี่ภาพนะครับ แล้วก็ฝากบอก ทุกๆท่านนะครับ ที่สร้างบ้านนะครับ ผมไม่รู้ว่าจังหวัดท่านเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ผมจะไปยื่นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ยื่นเพื่อขอบ้านเลขที่นะครับ ให้เขามาตรวจสอบสุขาภิบาลนะครับ เราก็ถ่ายรูปไปเขาก็มาตรวจสอบนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ก็มีเสียงบอกว่าหากท่านไปที่นู่นนะครับ ไปที่หาเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเขามาวัดเขามาตรวจเนี่ยเราต้องเสียตังค์นะครับ ขอบอกจากใจนะครับว่า ตำบลหนองยังทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ บ้านผมไม่ได้เสียสตังค์สักบาทนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขานะครับ ให้คำแนะนำอย่างดีนะครับ ก่อนจะทำบ้านต้องไปขออนุญาตยื่นแบบสร้างบ้านกับเจ้าหน้าที่สักก่อนท่านี้ผมไม่รู้นะครับ ผมก็สร้างของผมนะครับ มีตังก็สร้างไปเรื่อยสร้างไปเรื่อยพอสร้างเสร็จผมก็ไปขอบ้านเลขที่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอารุ่มอร่วยให้นะครับ หากบ้านใดนะครับ มีการเรียกเก็บเงินจากเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบบ้านของท่านนะครับ ให้เข้าไปในเพจตีค้องร้องทุจริตประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่าเพจนี้นะครับจะช่วยเหลือเหยื่อผู้ที่ตกเป็นทาสพวกทุจริตนะครับ หากมีปัญหาเรื่องอะไรปรึกษาได้นะครับแชทแล้วก็ขอเบอร์โทรจากเพจตีค้องร้องทุจริตได้นะครับ เพราะว่าบ้านผมขออนุญาตเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ ก็ไม่รู้ว่า สื่อที่ไหนเขาจะมาถ่ายนะครับ นอกจากข่าวเชฟยันนะครับ อยู่ในนี้ก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ บ้านหลังแรกนะครับ ที่จะนำเสนอข่าวพวกนี้นะครับ แล้วก็ขอบอกให้พี่น้องประชาชนคนอยู่เพชรบูรณ์นะครับ รับทราบว่าหากบ้านใดนะครับ มีการเรียกเก็บเงินนะครับ ให้ไปแจ้งนะครับที่เพจนะครับ ตีค้องร้องทุจริตนะครับ เพราะว่า เห็นมีการบอกว่าเรียกเก็บเงินท่านู้นท่านี้ที่จริงแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำบลหนองยี่ทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ให้บริการอย่างดีแล้วก็ให้คำแนะนำไม่มีการเก็บเงินแต่อย่างใดนะครับ หากท่านอยากจะให้เขาเองนะครับ ก็อันนี้เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ไปเรียกเก็บเนี่ยไม่มีนะครับนะครับ อันนี้ก็ขอเรียนทุกท่านทราบนะครับ แล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับ หากมีการ ดูท่าทางแล้วเหมือนจะมีการทุจริต เรียกเก็บเงินเก็บทองชาวบ้านนะครับขอขอให้ท่านไปติดต่อที่ ที่ว่าการอำเภอนะครับที่ว่าการอำเภอจะดีกว่า หากว่ามีการเรียกเก็บเงินจริงๆ ทางอำเภอเขาก็ต้องจะแจ้งนะครับ ว่าสร้างบ้านใหม่นะคุณต้องเสียเงินอย่างง้นอย่างนี้นะครับ หากไม่มีการแจ้ง ท่านอย่าเพิ่งไปเสียตังค์เด็ดขาดนะครับ รักและห่วงใยประชาชนทุกๆท่าน
นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ทุกคนควรรู้ค่ะ อย่าลืมนะคะทุกท่าน ถ้าท่านใดจะสร้างบ้านต้องมีแบบบ้านไปยื่นขออนุญาตในการปลูกสร้างก่อนนะคะ ตอนที่แอดนิดไปปลูกบ้านใหม่เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แอดนิดก็นำแบบบ้านที่จ้างเขาเขียนแบบให้ ไปยื่นขออนุญาตปลูกสร้างที่เทศบาลเมืองตาก เพราะบ้านของแอดนิดอยู่ในเขตเทศบาลก็ต้องยื่นที่เทศบาลค่ะ แต่ถ้าอยู่นอกเขตเทศบาลก็ต้องไปยื่นที่อบต.หรืออบจ.ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและ เอฟ ซี ต่างประเทศ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิดวีแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ